ไข่คือแม่น้องโชคว่าอหลีพุ่น มีผักซี สำบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยรวมทั้งที่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็คือกันเนาะแม่น้องโซก็ทักทายสำบายดีมื้อนี้แม่น้องโซกะมาให้พี่น้องเอ้ยมาให้มาปลูกมันต้นเพราะว่าฝนตกบ่ได้ไปพี่น้องบ่ได้ไปหน้าแซงมื้อนี้มาให้มาปลูกมันต้นเพราะว่าคันพอแต่มันแหลดแม่น้องโซก็จะไปหน้าแซงแต่ว่าพอแต่มันฝนตกอะมาปลูกมันพี่น้องเอ้ยไล่เบียกทั้งสองอย่างหั้นนะมามื้อนี้ก็มาหลายคนพี่น้องเอ้ยทั้งอาวอาและให้เพิ่นมาซอยทั้งน้องเบียร์แล้วก็ บอกกองค้ำก็มาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องโซ่กับตากับยายบ่ได้มาอยู่เฮือนน่ะนะส่วนน้องโซ่ก็อยู่น้ำยายพุ่นแหละแต่ว่าก่อนไปกับแม่น้องโซ่ก็ขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแม่น้องโซ่เนาะมากดไลค์กดแชร์ให้มาเป็นกำลังใจให้แม่น้องโซ่ตลอดมากะขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องติดตามรับชมไปในแม่น้องโซ่ว่าแม่น้องโซ่สิได้เอาบ่ปลูกมันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่านี่ก็คึมมาอีกแล้วพี่น้องจักว่าผลสิได้คือจังอันมัดเข้าหมู่บ้านนี่ก็บ่จักเนาะเดี๋ยวไปหาอันปลูกมันก่อนบัดนี้
สำบายดีพี่น้อง
ส่วนพ่อน้องโซกเพิ่นกะลำเลียงอันลำมันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นเป็นคนตัด ส่วนแม่น้องโซกแล้วก็อาวอาแล้วก็ ทั้งหลายคนนั่นก็จะเป็นคนปลูกพี่น้องผู้หนึงตัดผู้หนึงปลูกว่าซั่นซะมันจังแล้วไว้หั้นนะ ส่วนบ่าวเบียเพิ่นก็เก็บลำมันสิไปปลูกพี่น้องเอ้ย
สบายดี
เพราะว่าอันมื้อนี้ก็คือเว้าเนี่ยพี่น้องเอ้ยฝน บางเช้านี่ตกตั้งแต่เช้าพุ่นใดกำลังเอื้อนบางอันบางเพนนี่
สบายดีนะ
อันนั้นก็สิเป็นบ่าวกองคำพี่น้องเอ้ยน้องชายดาแม่น้องโซก ปลูกมันนี่ไว้คือหยังเลยพี่น้อง ส่วนทั้งพุ่นก็สิเป็นอาวแม่น้องโซกแล้วก็อา ผู้ดีอันได้โอกาสแล้วก็ได้ให้เขาเจ้ามาซอยปลูกมันพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าลงมาเกี่ยวข้าวซอย ให้แม่น้องโซกะกว้างเติบพี่น้องเอ้ย อันอยู่ในอันประมาณเฮกตาร์หนึ่งเฮกตาร์หนึ่งคันมาเอิ้นเอิ้นเป็นไร่นี่ก็ประมาณไร่หนึ่งบ่พี่น้องแม่น้องโซก็ไร่บ่เป็น เนี่ยเอาน้ำมันก่อน ฝนตกคู่มือพี่น้องเอ้ยเขาแม่น้องโซกะ เกี่ยวจะน้อยเมื่อวานนี่กะ ห้ำอีได้พี่น้องเอ้ย แล้วบ่แลดซ้ำ ດຽວໂທກີກ່ອນ โทกีก่อน
แบบเขาเป็นทหารนะป่า เศร้าปอบดับจะว่าลูกข่อย ปัจจุบันได้ดีเศร้าๆโลด
คนห้องเพลงบ่นะฮะ ฮะ คนห้องเพลงบ่นะ
โชคคุยบุรีพรจีเนาะ
นี่ยังน้ำปอบดำมุดเท่านั้นแหละ
ตอนนี้กาแม่น้องโซ่ก็เลยปลูกมันสำเร็จเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ ให้เฮกตาร์หนึ่งมือเดียวพี่น้อง ปาโต เดี๋ยวแม่น้องโซ่ก็สิออกปลูกกระโพดก่อนบัดนี้เพราะว่าอันพอได้กินย่ำอันเดือนเก้าเดือนสิบพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปลูกมะกระโพดก่อน ในกระโพดก็ใส่เสียวซี่ในพี่น้องเอ้ย เพื่อมันบ่ออกเพราะว่ามันมันอยากรีบในในกระโพดแม่น้องโซก ตอนนี้กาแม่น้องโซ่ก็ได้ปลูกมันแล้วก็ปลูกข้าวโพดอิหยังเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซ่ก็สิได้เมื่อก่อนบัดนี้เดี๋ยวเมื่อพ่อแม่น้องโซ่อยู่เฮือนพุ่นได้บาดนี้ตอนนี้กาแม่น้องโซ่ก็ได้ฮอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยจนค่ำบ่ได้ไปหาหยังค่ำนะเดี๋ยวก็สิแกล้งป้าเพราะว่าทั้งตาเพิ่นได้ปลาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำมากพ่ออูเพิ่นอันใส่มองเพิ่นได้ปลาเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าพ่ออูเพิ่นได้ปลาหลายส่ำใดอันนี้ก็สิเป็นปลาพ่ออูปลาที่พ่ออูเพิ่นได้ทั้งตาเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ปลามีปลาลูก อันนี้สิเป็นปลาลูกโอ้ยสิซีดมือแม่น้องโซกแล้วบัดนี้อันนี้สิเป็นปลากดนี่แต่ว่าปลากดนี่มันตายเลยพี่น้องเอ้ยนี่เดี๋ยวแม่น้องโซกให้เบิ่งให้เบิ่งปลากดอันนี้บ้านแม่น้องโซกเอิ้นปลากดพี่น้องเอ้ยเห็นบ่อันบ้าน เอฟ ซี เคยเห็นอยู่บ่เอิ้นแนวไรกะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแม่น้องโซกหน่อยเด้อว่ามันสิเอิ้นอันชื่อเดียวกันบ่คือบ้านแม่น้องโซกขนาดนี้บ้านแม่น้องโซกเอิ้นปลากดเห็นบ่เงี่ยงมันนี่ก็จะคล้ายๆปลาลูกเลยแต่ว่ามันอันสิบ่อันนั้นคือปลาลูกพี่น้องมื้อนี้คือสิไข่ดิมื้อนี้โตบักใหญ่นึงบ่เว้าหลายแง่ห้างดอกพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดกินก่อนเพราะอยากเข้าเลยอีย่างก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อยปลูกมันปรากฏเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิตัดเป็นตอนเดี๋ยวตัดเอาเงียงมันออกแล้วก็ตัดเป็นตอนเพราะว่าสิออมเอาพี่น้องเอ้ยออมใส่ผักซีแล้วก็ผักบัวปาดเบิดเท่านั้นตัวพี่น้อง
เฮ็ดไปจังซั่น
ตัดเงียงมันออกก่อนเงียงมัน
เขาเว้าอยู่ไรเขาว่าสุปือเพื่อพักวงบ่ไร
เงียง ทั้งง่ายก็จักจมหยังพี่น้องเอ้ย
จนจะได้เขาปือขวดพักวงเขางุ้มปลาหันเขาบ่เฮ็ดน้ำบ่ทันได้ท่วม
เขาหุ้มปลา ปาดไข่ มึงนี่ไข่คือแม่น้องโซกว่าอลีพุ่นปาดตัวไข่ปลากดพี่น้องเอ้ย
น้ำทันได้ท่วม น้ำท่วมบ่หัว เขาสิจับที่สบาย
ส่วนอาเราก็ตำข้าวเบื่อแล้วก็ตำบักพริกถาพี่น้องเอ้ยซอยกันนะมันจังสิได้กินไวทางแม่น้องโซกะยังคั่วปลาอยู่ตอนนี้กะแม่น้องโซกะตัดตอนปลาเรียบร้อยพี่น้องมื้อนี้ผู้ที่เต็มถ้วยอันเนี้ยเดี๋ยวแม่น้องโซกะสิเอาไปคั่วก่อนเฮาต้องคั่วก่อนไดเพราะว่าให้ให้เมือกปลามันโหดพี่น้องเอ้ยเฮาคั่วสิว่าสิไข่เพื่อรับข้าวว่าซั่นซะเนาะเดี๋ยวเอาปลาใส่หม้อก่อนเดี๋ยวเอาไปคั่วบัดนี้เดี๋ยวค้างหม้อก่อนเอาคนคั่วใส่ใบผักอันนี้มันรับข้าวโอเคเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิไปล้างผักก่อนในระหว่างทาหม้อสุกว่าซั่นซะทามันหดนี่ล้างผักก่อน
ยายนี่แม่ยาย
มีผักซีแล้วก็ผักบัวพี่น้องเอ้ยแล้วก็ผักนางตู้ผักนางตู้แล้วก็สิเป็นผักบัวนี่แม่สุกล้างล้างแล้วก็สิตัดเป็นตอนออมใส่ปลา ผักกะล่างแล้วๆเด้เดี๋ยวมันสุกสิมาตัดเป็นตอน ปาดเป็นตอนไว้ โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งหมอเดี๋ยวบ่ฮอดไสล่ะ ปาดหมอกะฮดไหลที่เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องโซก็สิทำการอ้อมได้บัดนี้ โอเคเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิทำการอ้อมเลยพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ ตอนมันก็สุกเลยเฮาคั่วให้มันหดจังซี่เห็นบ่มันก็จะบ่คาวพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิเอาอันข้าวเบื่อกับบักพริกที่อาเราตำใส่ไว้ แล้วก็ทำการปรุงอันดับแรกใส่ปลาแดกก่อนจะหน่อยนึง แล้วก็ชูรส ก็คือเป็นนัวนะพี่น้องเอ้ยใส่หลาย ใส่หลายก็แซ่บหลายพี่น้องใส่น้อยก็แซ่บน้อยคือแม่น้องโซว่านั่นแหละ สุดท้ายแม่นเกลือ เกลือนี่ก็ ใส่นิดนึง โอเคเดี๋ยวถามมันเปื่อยจักหน่อยแม่น้องโซก็สิเอาผักใส่ แม่น้องโซกลืมใส่น้ำพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวใส่น้ำก่อนจักหน่อยนึง โอเคเดี๋ยวถามมันโพดจังเอาผักใส่บัดนี้หม้อออมปลาก็โพดเลยเดี๋ยวแม่น้องโซกเอาผักใส่ก่อน ผักบัวกับผักซี ปาดหอมผักซีเด้พี่น้องบัดนี้ โอเคเดี๋ยวถ้าแต่มันฟดแม่น้องโซกจังสิเอาผักนางตู้ใส่บาดนี้ ตอนนี้กะหมอกระโพดเดี๋ยวแม่น้องโซกเอาผักนางตู้ใส่ก่อน ปาดหอมไปตะแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ตอนปลากระเปื่อยคักเลย เดี๋ยวถามมันโพดผักนางตู้สุกแม่น้องโซกจังสิมาซีมเอา ตอนนี้กะหมอกระโพดเดี๋ยวแม่น้องโซกซีมมันก่อน ตัวน้ำเข้มข้นขนาด จังซี่พี่น้องเอ้ยแซ่บคือเก่าคือแม่น้องโซกว่าเดี๋ยวแม่น้องโซกป้งก่อนบัดนี้ เดี๋ยวตักก่อน นี่พี่น้องกับข้าวแดงแม่น้องโซกมื้อนี้กะออมปลากดใส่กับปลาดุก ใส่อัน ผักชีหรือว่าผักบัวนี่พี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแดงแม่น้องโซกเด้อ ก็ว่าไป คำเขาจุย
อืมจ้างวะ
อืม หอมบักซี่พี่น้องเอ้ยแซ่บอะดีแซ่บบ่พ่อ น่ะพอแล้วว่าแซ่บ
ก่อนดอก
ฝากไว้ เอฟ ซี เป็นนี่เด้
อะไรหมด อืมอืมอืม
แล้วข้าวให้แล้วก็มานี่
ยังบักหนัก
สุนัขตีที่ไทย ที่เลี้ยงมา
ได้ปะ เดี๋ยวเลย มาตองมาแซ่บ มาแซ่บแล้วบังมา
ลำดอก
ตอนนี้กะแม่น้องโซกะได้กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วกะคลิปนี้กะขอเพียงสำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจังพอแม่น้องโซกใหม่แต่ว่าผู้ใดที่เขามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องโซกหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป ส่วนที่ว่าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของแม่น้องโซกก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามให้แม่น้องโซกหน่อยเด้อ